สวัสดีครับ อาจารย์ที่เคารพแล้วเพื่อนๆนักศึกษาทุกท่านกับผมนายพงศกร Naiphinit นักศึกษามหาวิทยาลัย พิษณุโลก วันนี้ก็จะมาสรุป เนื้อหาในวิชา การวิเคราะห์ ประเมิน โครงการนะครับ เราจะเข้าเรื่องเลยนะครับ การวิเคราะห์ และประเมินโครงการนะครับ โครงการ หมายถึง กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรต่างๆ เพื่อนำมาลงทุน ผลงานที่ ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมาย โดยกิจกรรม ดังกล่าว จะต้อง เป็นหน่วย งานอิสระ ที่สามารถทำการวิเคราะห์ วางแผนและบริหารได้นะครับ ความแตกต่างระหว่างโครงการ และงานประจำนะครับ ต่อมา องค์ประกอบของโครงการ ก็จะมีหัวข้อใหญ่11หัวข้อนะครับ 1. ชื่อโครงการนะครับ 2. ผู้รับผิดชอบโครงการ 3. หลักการและเหตุผล 4. วัตถุประสงค์ 5. เป้าหมาย 6. วิธีดำเนินการ 7. ระยะเวลาการดำเนินการ 8. งบประมาณ 9. สถานที่ 10. ผลคาดว่า จะได้รับ 11. ผลการประเมินผล วงจรของโครงการนะครับ ก็จะมี อยู่ 5 อย่างนะครับ 1. การกำหนดโครงการ 2. การเตรียมโครงการ 3. การประเมินและอนุมัติโครงการ 4. การนำโครงการไปปฏิบัติ 5. การประเมินผลโครงการ ต่อมา ก็จะเป็นการศึกษา ความเป็นไปได้ของโครงการ หัวข้อที่1นะครับ การวิเคราะห์โครงการ ทางด้าน อุปสงค์หรือการตลาด 1.2 นะครับ ปัจจัยที่จะ ผิดจุดนะครับ ปัจจัยที่ใช้ในการวิเคราะห์ ทางด้านอุปสงค์หรือการตลาด 2. การวิเคราะห์โดยโครงการด้านเทคนิค ต่อมานะครับ ต้นทุน และผลตอบแทนทางการเงินของโครงการนะครับ 1. ต้นทุนการเงิน เดี๋ยวผมจะอ่านหัวข้อใหญ่ก่อนนะครับ 2. ผลตอบแทนทางการเงิน ต้นทุนทางการเงินนะครับ จะกลับมาที่ข้อ 1 ต้นทุนทางการเงินก็อย่างเช่น ค่าใช้จ่าย ที่จ่ายไปในเพื่อการลงทุนและดำเนินโครงการนะครับ 2 นะครับ รายรับ ที่ได้จากการจำหน่ายผลผลิต ต่อมาก็เป็นงบการเงินนะครับ ก็จะมีอยู่ 4 งบนะครับ ใหญ่ๆ มีงบดุล งบกำไรขาดทุน 3 งบแสดงการเคลื่อนไหวของเงินทุนนะครับ 4 การวิเคราะห์ งบการเงิน ก็ 4.1 ก็จะเป็นวัตถุประสงค์ของการวิเคราะห์งบประมาณทางการเงิน 4.2 อัตราส่วนทางการเงินครับ 4.3 เป็นประเภทอัตราส่วนทางการเงิน การต่อมาก็จะเป็นการประเมินโครงการ เครื่องมือประเมินผล เช่น จะใช้เครื่องมือก็จะเป็นยกตัวอย่างนะครับ เช่น วิธีก็คือการสังเกต การสัมภาษณ์ สอบถาม แล้วก็สอบวัดผลนะครับ <coughs> ต่อมาก็จะเป็นการเขียนโครงการ ส่วนประกอบของการเขียนโครงการนะครับ ก็จะมี 3 ส่วน ส่วนนำ ส่วนเนื้อหา 3 ก็จะเป็นส่วนขยายความ ประเภทของการเขียนโครงการนะครับ 1. การเขียนโครงการแบบดั้งเดิม 2. การเขียนโครงการเชิงเหตุผลนะครับ <coughs> ขออนุญาตนะครับตอนนี้ไม่สบาย ก็ต่อมาเป็นชื่อโครงการครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการ <coughs> ขออนุญาตนะครับ ผู้รับผิดชอบโครงการ 4 ก็หลักการเหตุผลและเหตุผล 5. วัตถุประสงค์และเป้าหมาย 6. วิธีดำเนินการ 7. แผนการปฏิบัติงาน 8. ระยะเวลาในการดำเนินโครงการนะครับ 9. งบประมาณและทรัพยากรที่ต้องใช้ 10. การติดตามผลและประเมินผลของโครงการนะครับ 11. ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับปัญหาในการเขียนโครงการครับ ก็จะมีอยู่ 6 หัวข้อใหญ่ที่ได้มาปัญหาที่ 1 นะครับ <coughs> ขาดบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถอย่างแท้จริงในการเขียนโครงการ 2. ระยะเวลาที่ใช้ในการเขียนโครงการ หลายๆ โครงการมีปัญหาประสบเกี่ยวกับการเขียนโครงการที่จะทำนะครับ ก็จะมีปัญหาต่างๆเข้ามา 3. ขาดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในการเขียนโครงการนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับ ก็ปัญหาของการเขียนโครงการ 4 นะครับ การเขียนโครงการ เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ที่อาจมีความไม่แน่นอนเกิดขึ้น อันเป็นผลมาจากตัวแปรต่างๆ 5 นะครับ ผลการสนับสนุนจากผู้บริหารองค์กร ในบางครั้งการเขียนโครงการนะครับ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ 6 นะครับ ขาดการประสานงานและร่วมมือจากผู้ร่วมงานนะครับ หรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต่างๆ ก็ถ้าขาดตรงนี้ไปก็จะมีปัญหาติดขัดมาต่อในหัวข้อเทคนิคการเขียนโครงการนะครับ ความหมายของโครงการนะครับ ลักษณะโครงการ โครงการที่ดี ปัญหาเกี่ยวกับโครงการ โครงสร้างของโครงการนะครับ นี่มาเราจะมาเข้าเนื้อหาในด้านเทคนิคของการเขียนโครงการ การเขียนโครงการนี้เป็นเรื่องที่ไม่ยากและไม่ง่ายนะครับ เกินความสามารถของผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ในการจดทั้งนั้น <coughs> ในการจัดทำแผนโครงการนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับคนที่มีความรู้ความสามารถความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างนโยบายชาติแผนยุทธศาสตร์นะครับ ก็อันนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยณที่นี้นะครับ ขอบคุณครับ